วันนี้เจตะก็จะหัดเดินนะคะ เดินเดินเดินตาซึมเป็นคนจูงค่ะ กินข้าวเสร็จแล้ว โอ้โห โอ้โห เล็งครับเล็งกองทรายไม่ได้ อาบน้ำแล้ว ไม่ได้นะ อาบน้ำแล้วไม่ได้ จุนจุนไม่ได้ จุนจุนก็อยู่ตรงนี้ค่ะ โอ้ยลง ระวังระวังระวังเอ้ยไม่เล่นไม่ได้ค่ะ มันเหม็นขี้ไก่ เล่นไม่ได้นะเหม็นขี้ไก่แอะแอะแอะเหม็นขี้ไก่
เอา เอาพี่จะสีนางลงไป
เออโอ้ย อุ้ยตายลูกคอย
เอาตายลูกกู ตายลูกกูเอา
เบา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 ๆน้อง
เอา เจ้าขี้หินไม่น้องอม
น้องเบาเบาน้องเบาเบาน้องไม่ต้องรีบ น้องช้าช้าๆน้องไม่ต้องรีบ จุนจุน อืมอืมอืม ว่าน่ะอือหือสองมือไม่เอานะครับท่านสะบัดออกมือนึงนะสะบัดออก จะจับมือเดียวโอ้ยชนชนชน ดูพี่ด้วยลูกดูพี่ด้วย จุนจุนถอยออก จุนจุนถอยออก จุนจุนถอยออกจากน้อง เออ จุนจุนไม่เล่นนะ พอแล้วอาบน้ำทั้งสองคนแล้ว มันมีขี้ไก่ไม่ได้
มาหน้าเขาตีนี่เขาตี
เออ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอา
ว่า
ว่ะ
มันจะสีง้อลง
จะลงเล่นอย่างเดียวครับ อืมไม่ได้ไม่ได้ จุนจุน
พอแล้ว
ถอยมาจุนจุน มาเปื้อนมือเปื้อนมือมามาเออสะบัดเท้าออก เออ ตัวเองอาบน้ำแล้ว เออ เออเอาเออ อืมอืม อาบน้ำทั้งสองแล้วค่ะ <laughs> เอาเดิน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  <laughs> อ้วนอ้วนดีๆอ้วนไม่ต้องรีบ ตาไม่ต้องรีบ ตาค่อยๆเดิน หนึ่งอ่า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  หนึ่งปียี่สิบวันค่ะหนึ่งปียี่สิบวัน อ่าอ่าอ้าวอ้าวอ้าวจะนั่งอย่างเดียวครับ
โอ้ย
เห็นกองดินจะนั่งอย่างเดียว หมาก็จะมาหมาก็จะมาช่วยเก่งเก่งเก่งจุนจุน
ตัวมือตัวมือ
แม่บอกว่าไม่ต้องเล่นแล้วค่ะ
เอาเรียน
นั่นน่ะอุ้ยตาย ไม่ต้องอันนี้เลย
อย่าไปขวดลงมา
ไม่ต้องเอาลงไป
เล่นนะเล่น
อืมเดี๋ยวค่อยเล่นใหม่ลูก เดี๋ยวค่อยเล่นใหม่ พรุ่งนี้เช้าค่อยเล่น อาบน้ำทั้งสองคนแล้วนะแอ อ่า ไม่ได้ อืม อืม เหนื่อยแล้ว คนพาเดินเหนื่อยแล้ว อืมอืมได้กองดินเออกระดึบกระดึบ <laughs> กระดึบกระดึบไปเออ คนพาเล่นเนี่ยเอออ่าอ่าเออเล่นหินนั่นแหละเออเอาหินเล่นได้ ไปไปไปไอ้กีรอไปไกลๆไอ้กีรอก็ อารักขาอยู่ตรงเนี้ยอือหือ อ่านั่งลงดีๆไม่ต้องไปโยนใส่มันพอแล้ว โต๊ะหัวนะ
จะไปเอออย่าไปโยนใส่หมา
อือหือ
อย่าไปทำมัน
นั่งลงดีๆ
เอามาพี่เอามาพี่
อืมชอบใจ <laughs> มวนไหล อย่าไปโยนใส่มัน
เฮ้ย ไม่ยังเหี่ยวไปใส่
<laughs> แน่แน่ไม่เอาดินไม่เอาดินทรายไม่เอา
เอาไปนั่งเกียกกระโดดอาบน้ำ
ดินทรายไม่เอาถอยมา ทั้งสองคนเลยค่ะทั้งสองอ่ะ เอานะ
อาบน้ำก็แห้งเลยแม่หมักก่อน
เปียนะเปียละ ยี่หลากอาบแล้วกันแหมคุณนะโยนใส่หัวตัวเองได้ปะเนี่ย ลุกขึ้นเดี๋ยวนี้เลย อ่ะคุณนะคุณนะคุณนะ คุณนะคุณนะคุณนะอือหืออืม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 ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอมเออเออไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอมอ่ะจะเล่นให้ได้อะไร เอาไปทิ้งลูกเอาไปทิ้งเออ อืม อย่าไปใส่หัวตัวเอง แหมไปโยนใส่มันทำไม ชอบใจชอบใจ อืม อืม อืมเออนะคุยกับเขา
นั่นเห็นไหม
แน่อย่าไปโยน
จะดึกไป
หวี
จะดึกไป
สงสารมันลูก ไล่มา
บอกกีฬามันสิได้
ไม่เอาถอยมาจากดินทรายเลยเออพอแล้วเอออย่าไปใกล้
ไปโดดเด้อ
เพี้ยเลยนะเพี้ยเลยนะ
ไปก้อนหินเจ็บตีนเด้
อืมอืมอืมนะนะ นะ ฮะฮะ
นี่นี่
อืมอืม อืม
แล้วก็จะเปียะ
อืมเปียเลยยายเปียเลย อาบน้ำแล้วไม่รู้ความไม่รู้เรื่อง
แล้วเอาใส่ปากได้ดีเดียว
อืมเพี้ยเลยเพี้ยเลย เพี้ยเลยว่านะ
มามามาเนี่ย
มันมาดึกในห้องนี้เลย
<laughs> นะ
เนี่ย
อย่ามาโยนใส่น้องลูกอืมไม่ยอมไม่ยอมยายจะลุกขึ้นไม่ยอมนั่งอย่างเดียวเปียเลยยายเพี้ยเลย เปียเลยอ่าอืมไม่เอาไม่ยอมเออเออดูสะดีสะดิ้งร้องด้วยไม่ยอมไม่ยอมไม่ได้ไม่ได้เปียเลยยายเปียเลย
ไอ้ส่งให้แล้ว
เด็กไม่รู้เรื่องเออน่ะ
เอาตึ๊บตึ๊บไปวิ่ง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 
ไม่ยอม <laughs> วิ่งวิ่งแบบพี่ตูนเร็ว
วิ่งวิ่ง
วิ่งวิ่งแบบพี่ตูนไม่เอาเลย <laughs> เห็นพี่เล่น <laughs>
จากพระปูนะ
เห็นพี่เล่นละไม่เอาเลย แอะแอะแอะ อย่านะ
ปวดจะปวดบ้างไง
อย่าโยนมันโดนหัวปุ๊ ไปแล้วยายพาไปแล้ว ยายไม่ให้เล่นละตาไม่ให้เล่นละ อืมมันนะไปอ่ะ
นี่แม่ตัวนี่แม่ตัวมันอยากเล่นน้ำกันน่ะ
ไปไปไปพอแล้วไม่ต้องเล่นไปไปใส่รองเท้ามา ตะมาเลยโตมา ไม่ยอมจุนโตกันไป
วันนี้มันกลับมาเสียได้เสียละสละ พูดอ่ะ
กำมือ กำติดมือลาเลยค่ะไม่ยอมค่ะไม่ยอมไม่ยอมกำติดมือมา
พูดในมือสองมือนี่ไง
สองมือยายบอกว่าสองมือเลยยายบอกว่าสองมือเลย
ที่กินน่ะ
จุนจุนมาใส่รองเท้า อ่อนไม่ยอมค่ะไม่ยอม จะไปให้ได้เออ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 อ้วนจะไปให้ได้เหรอ ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เลยนะอาบน้ำแล้วนะ อาบน้ำแล้วนะไม่ได้นะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอ้โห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 หลุดมือยาย มันจะหลุดมือยาย
คิดผิดที่มันคิดถึงพวกใช่มากกว่ามัน
ไม่ได้ไม่ได้ จุนจุนใส่รองเท้าตรงนี้เลย แอะแอะแอะทรายไม่เอา ดูดูดูค่ะเท้าค่อยๆเขี่ย เนื่องจากว่าเด็กๆทั้งสองคนอาบน้ำแล้วค่ะก็เลยยังไม่อยากให้เล่น เพราะเล่นเสร็จนานแล้วไปไปขึ้นกับยายจอยแล้วนู่นไปขึ้นซาเล้งกับยายจอยเร็วจุนจุน ไปขึ้นซาเล้งกับยายจอยไป อืม ซาเล้งนะเดินค่อยๆเดินไป เหยียบก้อนหินอ่ะเท้ารองเท้าหลุด ตะรองเท้ารองเท้าให้น้องลูก หยิบรองเท้าให้น้องก่อน เก่งค่ะไปให้น้องนะคะ เก่งค่ะ รองเท้าให้น้อง
เขาไปยังไง
จุน กินแล้วแล้วแล้วหมดแล้ว
เออ
ช้าๆนะจุนจุนมาใส่รองเท้าก่อน
นี่ตัวย่างมือขึ้น
ใส่รองเท้าก่อนค่ะ ช้าๆแม่ว่าไม่ต้องรีบอ่าใส่รองเท้า ใส่รองเท้าค่ะใส่รองเท้าดีๆ
ใส่บ่สิหาถุงปุ๋ยมาใส่ไว้อยู่
อ่า
ใส่มันเล่นนะ
อ่าวางลง
มันรักษาคนยาก ตัวกันนี้เราธรรมดาดิ
<laughs> ตัวการจะเล่น <laughs> สองกิ้วอ่ะสองกิ้วเอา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 จุนจุนระวังนะลูกจุนจุนค่อยๆขึ้นนะ
เอาออกซะเนาะ
<laughs> วันต้องการอยากได้รองเท้าตัวเอง เนื่องจากว่าตัวเองทำรองเท้าหลุดเท้า
ใส่ก็สิไปยังใส่แล้วกัน ได้แก้ออก
อืมอืมอืม
ปิดแค่ขนาดนี้นี่บ่คือ